เด้อวันนี้มีป่งมีปีกไปอีกอยากจะเป็นนางฟ้าอย่างนั้นไปจิกปากจิกคอแบบนั้นไปอีกสวยก็เลยอยากอัดคลิปเกี่ยวกับตัวเซรั่ม Fidela ที่เมี่ยงชอบพูดถึงบ่อยๆ ตัวนี้ถ้ายังไม่ได้ย้อนดูคลิปนะคะ ก็พูดคร่าวๆก่อนว่าตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของ anti aging ก็คือสำหรับคนที่หน้าตามีร่องแก้มเยอะๆนะคะ หน้าเริ่มแบบใต้ตาเริ่มไปเริ่มเหี่ยว แนะนำตัวนี้ค่ะ Fidela เซรั่ม Fidela เซรั่มไฮโซที่ออกมาพูดต่อเนื่องเพราะว่าของเขาดีจริงๆ เป็นของที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไว้ใจมาก ตัวนี้เนี่ยที่เคยพูดไปย้อนให้อีกนิดนึงที่มีส่วนผสมแบบว่าจาก 5 ประเทศ ด้วยเซรั่มนะคะ ด้วยคุณภาพของมันเนี่ยที่มันแบบใช้ดีมากๆ ด้วยคุณสมบัติของมันนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่อง anti aging ที่แบบว่าเรื่องริ้วรอยที่แม่งเคยทำคลิป เฮ้ยใครหน้าเป็นร่องทาปุ๊บแล้วดึงขึ้นไปแล้วมันแบบเฮ้ยมันเก๋อะมันเห็นผลยิ่งใช้หน้าก็ยิ่งตึง เขาบอกว่าคุณสมบัติเสมือนกับว่าเราฉีดโบท็อกเข้าไปเลย ยิ่งใช้อะไรเงี้ยเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่อยากเจ็บตัวแต่หน้าอยากตึงอยากเด็กอยากอะไรเงี้ยแนะนำตัวเซรั่ม Fidela ตัวนี้เคยพูดไปแล้วเกี่ยวกับส่วนผสมทั้ง 5 ประเทศ ถ้าจะให้ย้อนไปอีกรบกวนย้อนดูคลิปนู่นเลยนะคะ feedback เขากลับมาดีมาก แล้วก็สินค้าขายหมดเร็วมาก มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ของปลอมขึ้น เพราะว่าของจริงผลิตไม่ทันฟังนะคะ ตั้งใจฟังคุณแม่นะคะ ในมือคุณแม่เนี่ยมีของที่เป็นรุ่นใหม่อยู่เขามีเป็นรุ่นใหม่มาแล้ว กล่องยังดูหน้าตาธรรมดา แต่อะไรที่เปลี่ยนไปดูข้างๆนี้ด้วยความไฮโซของเขาใครที่มี Fidela อยู่ในมือเป็นล็อตใหม่หรือว่าที่ซื้อไปแล้วอยากรู้ว่าเป็นของจริงของปลอมเสียตังค์เยอะแล้วไม่อยากเจอของปลอมให้ใช้วิธีนี้นะคะปึ๊บตรงนี้มีเหรียญหนึ่งอันค่ะ ขูดเลย พอขูดเสร็จแล้วค่ะ ทุกคนมีโทรศัพท์อยู่ในมืออยู่แล้ว iPhone หรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็น iOS Android ว่าโปรแกรมสแกนบาร์โค้ดทุกคนต้องมี Line อยู่แล้วใช่ไหมเข้าไปที่โปรแกรม Line นะคะ แล้วก็กดตรงที่สแกน QR code แบบนี้เข้าไปส่องไปเลยส่องปุ๊บมันจะขึ้นคำว่าผลการสแกนแบบนี้แล้วก็กดเปิดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เป็นแอปของ Fidela เลยไฮโซ เช็คผลตรวจสอบสินค้าค่ะ ขอบคุณที่รักและไว้วางใจ Fidela ให้ดูแลนะคะ สินค้ารหัสดังกล่าวเป็นของแท้โดยบริษัท Fidela จำกัด หากมีคำถามเกี่ยวกับ Fidela โปรดติดต่อเรา Line ID นู่นนี่กดได้เลย เฮ้ยแก เขาไฮโซสมชื่อ ไม่เคยทำให้เสียชื่อ Fidela ตัว Fidela เดอเดอเดอไปก่อนนะ บ๊ายบาย